จักคน
10
เอามึงจะมาอีเมลมากับเก้าแหละ
ผู้ใดเว้า
ไอ้พวกนี้ก็มึงน็อตนี่แหละ
ช่องหยัง ช่องชื่อว่า อะไร ช่องชื่อว่า
ขาดการโปรโมทเข้าใจเปล่า
บอกมา
ฮะ
ช่องชื่อ
ไปหาเอา
โอ้ ออก เท่าไหร่แล้วจัก เอา0-0
ลงเส้นพอดีเลย อ้อม
1-0
มันลงเส้นพอดี
1-0บักพัด
ใส่
ไปใส่ก็ได้
<laughs> เท่าไรแล้วนับอยู่บ่ฮะ
เอ้ย 2 2 3 2 3 3
หืม ลีกรถเลยไหม
4 2
น็อต
คือน้ำออก
น้ำพี่สั่ง
จาก มันออก ก็น้ำอย่างที่บ้าน
อาบน้ำดีกว่า
บริเมีย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
อะไร ที่นี่
ฉันมา
สวัสดีครับท่านผู้ชม อิแหล่ม Channel นะครับ
อีแลม Channel อีแลม Channel
อืม
ELHAM 1442เมนโบ โมเมนอีแลม Channel รู้ บางครั้งก็เป็นภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษกูฮู้เลย
ELHAM
อะไรอีก
ไม่รู้จำไม่ได้
อะ
1412 นี่1442 1412
คนที่สั่งดำดำคือดำแท้
ก็อยู่แล้ว
ฮะ
มันเปลี่ยนรหัสใหม่จังไดรหัสเน็ตไอ้จัง
บ่เปลี่ยน
เปลี่ยน
เปลี่ยนด้วยสัง
เปลี่ยนไม่มี
มันมีเด็กมากวนตีน
มันมีเด็กกระโปรงมากวนตีนเรา
เปลี่ยนด้วยสัง
เอ้ยพี่นั่นคนนี่ยังอะ ไปครับพ่อ
นักเลงน้อย
นักเลงอยู่แล้วครับ
สิตีกันอยู่บ่ขึ้นมา
ฮะ
เฮ้ยสิตีกันอยู่บ่
ตอนไหน
ว่าตอนใหญ่ขึ้นมา
ก็ไป
จักแล้ว ฮะ ตีไผ
ตีหมู
คือสิตีหมูอ่ะ ฮะ
จักมัน
จักแล้วสิตีไผ
ยัง
คือสิตีหมู
จักแล้ว
จักยังบ่ใหญ่เนาะ
เอ้าคำใหญ่สิตีไผ
จัก ยังบ่ใหญ่เฮ้ย
ตีมาตีกับ
นักเลงบ่
นักเลง
ตีมาตีกับไม่โกง
ไม่โกงอะไรครับ
ตีมาสวนกับคอขาดเพราะว่า
ไม่คอขาดหรอก แค่ คอขาด ยกมา แซ่บ อะไรวะ ปากกามันทำอะไรวะ โอ้โหนะ
แซ่บอีกคือ
เคยเบิ่งอยู่บ่แบกกือฮะ
เคย
มันว่าจั่งใด
จัก
อีกคือ
สวัสดีครับผมแบกกือ
แล้วไงต่อ
แต่ไงต่อ
แล้วไงต่อล่ะ
<laughs>
น้ำออกดี
จะไปจับมัน
โอ้เหนียวกึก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 เลย ทำอะไร
แล้วจับมันได้หยัง
อยากจับ ไม่มา
<laughs> ทำไม อย่าใช้
เอาไปยังไหม
จะจู้จ่าเข้าไป
เอามา เอาไม่มา
มึงจะพูดเหรอน็อต
ได้แล้ว
ว้าวว้าวว้าวใส่ ว้าวใส่ดูค่ะ
โอ้โห
เฮ้ยพูดไม่ได้
ไอ้แกว่งเอาออกมาเลยแล้วก็
เอายังออก
อันนี้ บ่
เอาไปยัง
แก
บ่ขี้คร้านเอ็ด
อ่อน
มาพบกับผม
ช่องอีเหล่า Channel
จะเอาจับไปแสงเลยนี่
หนูอยากจับเพิ่น
ต้องจับมาสีอันนั้น
เอาแต่มันตัดตัวยังไงนะตัดเป็นเสียงนะไอ้เยี่ยมตัดเป็นเสียงอ่ะ ทำยังไง
ย่านยัง เงินมาย่านยัง
ใครพบ กันไหน นี่นะครับ
อยู่แล้ว
คุณก็ตกเลือกเป็นคนที่จัดมากนะครับ ไม่ได้ครับตักใจกันง่ายครับ โอ้คุณ อย่าเพิ่งนะครับเดี๋ยวผมทำโปรแป๊บนึงนะครับ มาเลยดิครับ คุณ ชาตินี้คุณจะได้เข้าไหมครับคุณทำนะครับ
เข้ากูน้อยไป
เอาไม่เข้าหรอก แป๊บนึง เดี๋ยวกูจะกระจายให้มึงเบิ่ง โอ้คุณไม่เข้าหรอกครับ ไม่ได้ครับลูกอยากสวยครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยไหมครับ
No.